โว้ได้การอยู่มุดเลย ของแท้ลงไปครั้งนี้มีความหมายครับ นี่ ดูไว้แล้วก็จำไว้ด้วยท่านวิธีการหาปูหาปลาน้ำลึกต้องแบบนี้ครับ ไป ปึ๊บ หากินอยู่หมันแพงๆพุ่นน่ะกบสี่ห้าตัวออกมาผู้เดียวดูพุ่นน่ะ คักขนาด ปลาขาวปลาดุก โอ้โหแน่นอนเลย ข้างหมอไปรอรถว่าซั่นครับแม่นแต่ว่า ดังไฟเพิ่นผิงกันหนาวแรง บัดเขาเจ้ามาหาแล้วโอ้ว่าแต่บ่มีเลยห้าสิบตัวแล้วว่ะ อืมบัดนี้ขึ้นปลายไม้บัดนี้ แอฟริกาโลดติเอ้า นี่ก็ เก็บนี่ แพงจัดว่าซั่นเอาไปเฮ็ดส้มยายไปเฮ็ดส้มลองดู หนึ่งในตำนานโอ้คันยายอยู่เรือนมันแข็งแรงนี่ประเภทคั้นส้มผักนี่สุดยอดเลย <laughs> อีหลี มันน่าจะมีสูตรแล้ว โอ้ดอกก็จะแก่จักหน่อยแต่ว่า จัดคือเก่าว่าซั่น บ่มาตอนมันหนุ่มได้เฮ็ดได้ มาเกี่ยวข้าวก็ได้เซาห่มอั่นใต้ต้นกามนี่แหละ บัดนี้เพิ่นก็ออกดอกมาเต็มต้นเลย สุดยอด
โอ้จังไร
เฮ็ดหยัง
นี่ง่อยงามทาง
เนี่ย
เออ
โอ้ย อ่าคนนี้ไปแล้วครับแห้งจัด
ลงน้ำ
อืมบัดนี้ขึ้นปลายไม้บัดนี้ โอ้ ชื่อเป็นทางการนี่ชื่อว่าจั่งใดทางอื่นเอิ้นว่าดอกอิหยังกันบุ แต่ว่า แถวบ้านเขาเรียกดอกกามนะครับเนี่ย ดอกกรามกำกาม อืม
ได้ไป ไปว่า
กินได้อันเนี้ย วันนี้เที่ยวแอฟริกาโลดติเอ้า เล่นทุ่งนาได้หลายอย่างครับมื้อนี้ ปลาเดี๋ยวปลาต้องไปลาบใหม่ๆสดๆ พวกอันนี้ก็โอ้โห นี่ แพงจัดไปหนึ่งกระสอบ เอาไปเพื่อพี่เพื่อน้องนำครับบ้านใกล้ๆเพื่อเพิ่นอยากไปเฮ็ด คั้นส้มคั้นหยังก็แบ่งกันไปครับนี่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทอง เลาะทงครับคำแพงสองคน หลังฤดูร้อนมาเนาะได้หลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้ เอาไว้ติดตาม BL Channel เลยนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ดอกกาม มนต์รักดอกกาม อันพ่อใหญ่อันนี้ยังก็ น้าอ่วมเพิ่นว่าผู้สาวมาขึ้นต้นกามมื้อนี้เพิ่นว่า ดอกเต็มต้นนี่ เขาเจ้ามาเฮ็ดคอนเทนต์คือกันล่ะวะไป จัดไปเด้บัดนี้ โอ้มาพันแพงนี่หมานอีหลีว่ะ ขนาดบ่ได้มาตั้งใจมาหาเดะนี่ ของกิน ออกมาก็ได้ของกินเข้าบ้านกันหลายๆแล้วบัดนี้ ลดต้นทุนไปนำ หากินตามวิถีตามฤดูกาลไปนำ ดอกกามกระสอบหนึ่ง <laughs> นี่แล้วเวลาปลาปลาดุกนี่โอ้ใส่ป่นงามๆ โอ้พู้นนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงโค โคพันธุ์พื้นบ้านบ่เนี่ย โอ้นี่ระดับเศรษฐีในหมู่บ้านเดะนี่ <laughs> เอ่อเห็นอย่างงี้นะแต่งตัวธรรมดาธรรมดาระดับเศรษฐีเลยนะ ไล่งัวคือบ่ไล่เอาหมดซุมนั้นบ่เอาบ่ บ่ <laughs> คันบ่เอาว่าสิแม่งไล่ต้อนไปอีกทางหนึ่งซินี่ <laughs> เอาไหม เอาเอาเอา โอ้ ที่ไหนได้หยอกครับ <laughs> หยอกกันไป <laughs> มันตกใจอิหยังตกใจตอนมีโซ่นี่ล่ะติ โอ้แน่นอนแน่นอน ชื่อหยังน้องน้ำตาล โอ้ห่าวห่าวห่าว น่าสิแสนรู้ก็บ่แม่นหมาพันธุ์ดุดอก อืม โอ้ ข้าววันโอ้ นี่ครับพรานแพงจัดอีกแล้วนี่ โอ้ได้หลายอย่างเด้มื้อนี้ นี่ครับจัดไปครับ